ทิปสองนาทีในการมีสุขภาพที่ดี เด็กที่แข็งแรงในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแรงในวันหน้า ปัจจุบันอาหารทำลายสุขภาพช่างมีมากและเย้ายวนเสียเหลือเกิน เราจะทำอย่างไรกันดี ต้องสูตรนี้เลย ห้าสองหนึ่งศูนย์ เพื่อสุขภาพที่ดีแข็งแรงและฉลาด ห้า หมายถึงการเอาผักผลไม้อย่างน้อย ห้า ชนิดเข้ามาในมื้ออาหารในแต่ละวัน เช่นแอปเปิ้ล ส้ม กล้วย หนึ่งถ้วยขององุ่นและบลูเบอร์รี่ สำหรับผักอาจจะเป็น แครอท บรอกโคลี พีช หรือผักขม ผักและผลไม้เป็นแหล่งของพลังงาน วิตามิน ไฟเบอร์ เราควรจะเอาสิ่งเหล่านี้อย่างน้อย ห้า อย่างมาไว้ในมื้ออาหารของเราในแต่ละวัน สอง หมายถึงอยู่กับหน้าจอต่างๆ ไม่เกิน สอง ชั่วโมงต่อวัน จำกัดเวลาในการดูทีวีเล่นวิดีโอเกมอยู่ในโซเชียลมีเดียหรืออินเทอร์เน็ต การจำกัดเวลาดังกล่าวจะทำให้เรามีเวลาไปออกกำลังกาย ทำงานอดิเรกวาดรูป หรือเล่นเกมต่างๆ หนึ่ง หมายถึง หนึ่ง ชั่วโมงในการออกกำลังกาย เด็กอายุต่ำกว่า ห้า ปีมักมีกิจกรรมทางร่างกายทั้งวัน เมื่อเด็กโตขึ้นควรดำรงการออกกำลังกายไว้อย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงต่อวันทุกๆวัน การออกกำลังกายทำให้สนุก ทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกแข็งแรง สมองปลอดโปร่ง ส่งเสริมอารมณ์และความเชื่อมั่นในตนเอง ศูนย์ หมายถึงดื่มเครื่องดื่มที่ไม่ใส่น้ำตาลหรือน้ำตาลเป็นศูนย์ ไม่ดื่มน้ำอัดลมน้ำหวานต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคอ้วนในเด็ก ควรดื่มน้ำเปล่านมและน้ำผลไม้คั้นสด ควรหลีกเลี่ยงการมีผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำลายสุขภาพเหล่านี้ที่บ้าน จะมีได้เฉพาะช่วงมีงานเลี้ยงฉลองบางครั้งบางคราวเท่านั้น สูตร ห้าสองหนึ่งศูนย์ นี้ไม่ได้ใช้เฉพาะกับเด็กๆเท่านั้น ยังสามารถใช้ได้กับผู้ใหญ่ทุกๆคน ร่วมมือกันและมีความสุขกับสุขภาพที่ดีขึ้น ด้วยความปรารถนาดีจาก Doctor Smart Team และใกล้หมอโพลีคลินิก พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ